ประเทศไทยกำลังเดินเข้าสู่ยุคใหม่ที่สำคัญอย่างยิ่งในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ความเปลี่ยนแปลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้สะท้อนให้เห็นว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อหรือผู้ใช้เทคโนโลยีทางทหารจากต่างประเทศเท่านั้น แต่กำลังเริ่มก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้พัฒนา ผู้ผลิตและผู้สร้างนวัตกรรมด้านความมั่นคงด้วยตนเอง จุดเปลี่ยนสำคัญนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ การลงทุนระยะยาวและความมุ่งมั่นของกองทัพและภาคอุตสาหกรรมไทยที่ต้องการลดการพึ่งพาต่างชาติ พร้อมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันด้านความมั่นคงในยุคที่ความท้าทายทางทหารและความมั่นคงมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าที่เคย ภาพที่เราเคยคุ้นตากับกองทัพไทยซึ่งต้องนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดจากต่างประเทศกำลังถูกแทนที่ด้วยความจริงใหม่ที่น่าทึ่ง โรงงานผลิตอาวุธในประเทศเริ่มมีบทบาทมากขึ้น การวิจัยและพัฒนาที่เคยถูกมองข้ามกลับได้รับความสำคัญ โครงการสร้างโดรนไร้คนขับการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศ การออกแบบยานรบหุ้มเกราะและแม้กระทั่งการคิดค้นระบบปัญญาประดิษฐ์สำหรับการปฏิบัติการทางทหาร ล้วนแต่กำลังถูกผลักดันด้วยความตั้งใจจริง ยุคใหม่ที่ไทยกำลังเข้าสู่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องขององค์การจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย แต่คือการสร้างขีดความสามารถของชาติที่สามารถยืนหยัดได้ในระยะยาว ความสำคัญของเทคโนโลยีทางทหารในศตวรรษที่ 21 ไม่ได้วัดกันแค่ขนาดของกองทัพหรือจำนวนกำลังพล แต่คือคุณภาพของระบบที่ใช้การเชื่อมต่อข้อมูลความเร็วในการตัดสินใจและความสามารถในการบูรณาการกำลังทุกมิติให้เป็นหนึ่งเดียว โลกกำลังเข้าสู่สงครามรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่การรบด้วยทหารราบจำนวนมหาศาล หากแต่เป็นสงครามของข้อมูลเครือข่ายการโจมตีจากระยะไกลและการควบคุมหุ่นยนต์ไร้คนบังคับ ในโลกเช่นนี้ประเทศที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศได้ด้วยตัวเองย่อมมีความได้เปรียบมหาศาล และนี่คือเหตุผลว่าทำไมไทยจึงต้องก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มุ่งสู่การเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เราจะเห็นความพยายามของไทยชัดเจนจากการสร้างโครงการอากาศยานไร้คนขับที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่โดรนลาดตระเวนขนาดเล็กที่ใช้ในภารกิจสอดแนม ไปจนถึงโดรนโจมตีที่สามารถติดตั้งอาวุธเพื่อปฏิบัติการเชิงรุกได้ โครงการเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้กองทัพมีศักยภาพในการทำงานที่หลากหลายมากขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ไทยสามารถส่งออกเทคโนโลยีเหล่านี้ไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรือพันธมิตรในอนาคต นอกจากนี้การพัฒนาระบบต่อต้านโดรนหรือ CUAV ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเพราะในยุคปัจจุบันภัยคุกคามจากโดรนราคาถูกและการโจมตีแบบไม่คาดคิดกำลังกลายเป็นปัญหาที่ทั่วโลกเผชิญ การที่ไทยสามารถพัฒนาระบบป้องกันเหล่านี้ได้เองจึงเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังปรับตัวเข้าสู่สงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง ในด้านอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ การพัฒนารถถังไทยต้นแบบใหม่ที่ได้รับการเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาติ รถถังรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่เพียงการปรับปรุงจากแบบเดิม แต่คือการสร้างจากแนวคิดใหม่ที่ตอบโจทย์สงครามยุคอนาคต มีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย การเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัล และการเสริมเกราะที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งสูงสุด นี่คือตัวอย่างของความก้าวหน้าที่บ่งบอกว่าไทยไม่ได้เพียงไล่ตาม แต่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ของตนเองในวงการทหาร นอกจากเรื่องยุทโธปกรณ์แล้วสิ่งสำคัญที่ทำให้ไทยเข้าสู่ยุคมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ คือการพัฒนาบุคลากรกองทัพไทยได้เริ่มลงทุนในการฝึกอบรมกำลังพลให้เข้าใจการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ การนำระบบ AI และ Big Data เข้ามาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การสร้างศูนย์ฝึกจำลองการรบเสมือนจริง และการส่งนายทหารไปศึกษาและฝึกในต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพไม่เพียงแต่มีเครื่องมือทันสมัย แต่ยังมีบุคลากรที่สามารถใช้เครื่องมือเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความจริงแล้วอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสงครามยุคใหม่ไม่ใช่ปืนหรือรถถัง แต่คือสมองและความรู้ของผู้ที่ใช้มัน การเข้าสู่ยุคใหม่ยังสะท้อนให้เห็นจากการที่ไทยเริ่มมีบทบาทในเวทีโลกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมซ้อมรบร่วมกับมหาอำนาจ การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับพันธมิตร หรือแม้กระทั่งการแสดงศักยภาพในการป้องกันประเทศในงานนิทรรศการระดับนานาชาติ การที่โลกเริ่มหันมามองไทยในฐานะผู้พัฒนาด้านความมั่นคงแทนที่จะเป็นเพียงผู้บริโภค คือสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังเปลี่ยนสถานะของตนในสายตาสากล และนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ ด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุคใหม่นี้ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคนไทยเอง เมื่อเรารู้ว่าประเทศของเรามีความสามารถในการปกป้องอธิปไตยและดินแดนด้วยนวัตกรรมของเราเอง ความภาคภูมิใจความเชื่อมั่นและความรู้สึกมั่นคงก็จะเพิ่มขึ้น คนรุ่นใหม่ที่เคยคิดว่าเรื่องทหารเป็นเรื่องไกลตัว ก็อาจหันมามองว่าการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารคืออีกหนึ่งทางเลือกอาชีพที่มั่นคงและท้าทาย สิ่งนี้จะนำไปสู่การสร้างแรงงานคุณภาพ วิศวกร นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจำนวนมากที่ร่วมมือกันผลักดันให้ไทยไปไกลกว่าเดิม ความท้าทายยังมีอีกมากแน่นอนว่าการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ ด้านทรัพยากรบุคคลและแรงกดดันจากการเมืองระหว่างประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญคือการเริ่มต้น และไทยได้เริ่มต้นแล้วอย่างมั่นคง ยุคใหม่ของไทยจึงไม่ใช่ความฝันที่เลื่อนลอย แต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน และกำลังเติบโตต่อไปในอนาคต หากเรามองย้อนกลับไปเพียง 10 หรือ 20 ปีก่อน ไม่มีใครเชื่อว่าไทยจะสามารถสร้างโดรนของตนเอง ผลิตยานเกราะพัฒนาในประเทศหรือคิดค้นระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ แต่วันนี้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นจริง และในอีก 10 ปีข้างหน้าเราอาจได้เห็นไทยส่งออกเทคโนโลยีทางทหารไปยังประเทศอื่น กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดโลก และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ทางด้านการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง นี่คือยุคใหม่ของไทยยุคแห่งเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่กำลังทำให้ไทยก้าวสู่สถานะมหาอำนาจทางความมั่นคง ไม่ใช่เพียงเพราะเรามีอาวุธที่ทันสมัย แต่เพราะเรามีความรู้ความสามารถและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดินด้วยพลังของตนเอง